ญาติโยม เคยสงสัยไหม ทำไมคนที่โหดเหี้ยมอำมหิตอย่างองคุลิมาลถึงกลับใจได้ เรื่องมีอยู่ว่า องคุลิมาลเป็นโจรผู้ร้ายกาจออกปล้นฆ่าผู้คนเพื่อตัดนิ้วมาคล้องคอตามคำสั่งอาจารย์ แต่แล้ววันหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จผ่านมา องคุลิมาลหยุดก่อน องคุลิมาลแปลกใจ ทำไมสมณะรูปนี้ถึงกล้าท้าทายตน จึงวิ่งไล่ตาม แต่ยิ่งวิ่งเท่าไรก็ยิ่งตามไม่ทัน ทั้งที่พระพุทธเจ้าเดินอย่างช้าๆ ท่านสมณะ ท่านเดินอยู่ แต่ทำไมข้าวิ่งสุดกำลังแล้วถึงตามท่านไม่ทัน เราหยุดแล้ว แต่ท่านยังไม่หยุด องคุลิมาลฉุกคิด ท่านสมณะหมายถึงอะไร อาตมาหยุดทำร้ายผู้อื่น แต่ท่านยังไม่หยุดเวร หยุดกรรม หยุดการเบียดเบียน องคุลิมาลได้ฟังดังนั้น ก็เกิดความสำนึกผิด โยนดาบและเครื่องประดับทิ้ง แล้วก้มลงกราบแทบพระบาท สาธุ จากนั้นองคุลิมาลได้บวชเป็นพระภิกษุ ปฏิบัติตามธรรมจนบรรลุอรหันต์ในที่สุด ยัสสานุสรเนนาปิ อันตลิเขปิปานิโน แปลว่า เพียงระลึกถึงคุณของพระปริตรนี้ สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในอากาศก็พ้นจากภัยทั้งปวงได้ ญาติโยมเห็นไหม แม้คนที่ทำผิดมามากมาย ก็ยังมีโอกาสกลับตัวได้เสมอ ขอเพียงมีความสำนึกผิดและตั้งใจทำความดี จงจำไว้ว่า ไม่มีใครเลวเกินกว่าจะกลับตัว ขอให้ญาติโยมทุกคน มีสติรู้ตัวอยู่เสมอ แล้วชีวิตจะพบแต่ความสุขความเจริญ เจริญพร ขอให้ติดตามเรื่องเล่าธรรมะอื่นๆ ได้ที่นี่นะ